ทีมเราถูกทีมเขาผิด สังคมไทยติดอยู่กับสงครามพวกพ้องมานานแค่ไหนแล้วคะ เรามัวต่อสู้กันเอง จนลืมไปว่าพายุลูกใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือว่าภัยพิบัติกำลังซัดเราล่มแล้วก็ทั้งลำด้วยล่ะค่ะ ในเรื่องรุกขธรรมชาดก เทวดาที่สิงอยู่ในป่าทะเลาะกันเองค่ะ เทวดาที่มีปัญญาบอกว่าเรารวมกันอยู่เป็นกลุ่มป่าเถอะ จะได้ต้านลมพายุได้ แต่เทวดากลุ่มอื่นทะนงตนบอกว่าข้าจะอยู่เดี่ยวๆใครจะทำไม ผลคือเมื่อพายุใหญ่มา ต้นไม้ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก็รอดค่ะ แต่ต้นไม้ที่แยกอยู่เดี่ยวๆถูกพายุโค่นล่มพินาศไปทั้งหมดเลย ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนที่คิดต่างจากเราค่ะ แต่คือความแตกแยกที่ทำให้เราอ่อนแอลงทั้งคู่ พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ที่สามัคคีกันย่อมต้านทานภัยอันตรายได้ เหมือนต้นไม้ที่รวมกันเป็นป่า ย่อมต้านทานแรงลมได้ฉันนั้นล่ะค่ะ